ไมโครโฟน ช็อกโลก จีนหนุนกัมพูชาด้วยอาวุธหนักจุดไฟสงครามใหม่สั่นสะเทือนไทย ราชสีห์เวหา กองทัพกัมพูชาที่ได้รับการเสริมกำลังจากจีนเริ่มแสดงพลังด้วยการซ้อมรบขนาดใหญ่ในพื้นที่ใกล้ชายแดนภาพทหารนับพันนายพร้อมยุทโธปกรณ์ทันสมัยถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก สิ่งนี้สร้างแรงกดดันอย่างรุนแรงต่อสังคมไทยเพราะไม่เพียงแต่กองทัพที่ต้องเตรียมรับมือแต่ประชาชนทั่วไปก็เริ่มตั้งคำถามถึงความมั่นคงและอนาคตของประเทศ หากเกิดการเผชิญหน้าจริงไทยจะมีความพร้อมมากพอหรือไม่ขณะเดียวกันรัฐบาลกัมพูชากลับออกมาแถลงอย่างภาคภูมิใจว่าการสนับสนุนจากจีนเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืนและเป็นหลักฐานว่ากัมพูชามีพันธมิตรอันทรงพลังคอย อยู่เบื้องหลังขณะที่ฝ่ายไทยผู้นำรัฐบาลและกองทัพเร่งประชุมลับอย่างต่อเนื่องเพื่อกำหนดท่าทีรับมือสถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงมีการเสนอให้เสริมความร่วมมือกับประเทศพันธมิตรตะวันตกรวมถึงสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเพื่อสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างไรก็ตามเสียงในสังคมไทยกลับแตกออกเป็นสองฝ่ายบางส่วนมองว่าควรใช้การทูตเป็นหลักเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจบานปลายแต่บางฝ่ายกลับเรียกร้องให้ไทยต้องเสริมกำลังทหารทันทีเพราะการรอช้าอาจทำให้ประเทศตกอยู่ในความเสียเปรียบที่แก้ไขไม่ได้สื่อมวลชนต่างชาติยังรายงานตรงกันว่าสถานการณ์นี้ไม่ได้กระทบแค่ไทยและกัมพูชาแต่ยังเป็นเกมเชิงยุทธศาสตร์ของจีนในการขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การที่จีนเลือกสนับสนุนกัมพูชาอย่างเปิดเผยทำให้ประเทศอื่นๆในภูมิภาคเริ่มหวาดระแวงว่าจะตกอยู่ในสภาพเดียวกันในอนาคตการเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังถูกมองว่าเป็นการท้าทายอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคโดยอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่งขั้วครั้งใหม่ที่จะทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นเวทีประลองกำลังของมหาอำนาจโลกนักวิเคราะห์เตือนว่าหากความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชายังคงทวีความรุนแรงมีโอกาสสูงที่จะเกิดเหตุปะทะตามแนวชายแดนซึ่งอาจลุกลามจนควบคุมไม่ได้สงครามที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่เพียงการต่อสู้ของสองประเทศ แต่จะดึงมหาอำนาจระดับโลกเข้ามามีส่วนร่วมโดยตรงทั้งจีนสหรัฐและอาเซียนประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญจะกลายเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งครั้งใหม่ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคทั้งหมดท้ายที่สุดผู้ประกาศข่าวของสื่อนอกได้สรุปว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือสัญญาณอันตรายที่ทุกฝ่ายไม่ควรมองข้ามการส่งอาวุธจากจีนไปยังกัมพูชาไม่ใช่เพียงการค้าทางดทหารธรรมดาแต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองและยุทธศาสตร์ที่ซ่อนความหมายลึกซึ้งเอาไว้หากไทยไม่สามารถหาคำตอบหรือแนวทางที่เหมาะสมได้ทันเวลาอนาคตของชาติอาจตกอยู่ในความเสี่ยงที่ร้ายแรงกว่าที่เคยเจอมาและนี่คือจุดที่ทำให้ทั้งโลกจับตามองว่าไทยจะเลือกเดินไปทางใดระหว่างสันติภาพหรือสงคราม ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยออกมาให้ความเห็นว่าประเทศไทยต้องใช้ยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดที่สุดเพื่อรักษาความสมดุลระหว่างการปกป้องอธิปไตยและการหลีกเลี่ยงสงครามนักวิชาการบางคนเสนอให้ไทยเร่งเสริมกำลังทางการทูตกับประเทศอาเซียนและพันธมิตรโลกเพื่อกดดันให้กัมพูชาและจีนหันกลับมาสู่โต๊ะเจรจาแต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกฝ่ายหนึ่งที่มองว่าการแสดงความอ่อนแออาจยิ่งกระตุ้นให้กัมพูชาได้ใจและเดินเกมรุกต่อเนื่อง ดังนั้นทุกการตัดสินใจของรัฐบาลไทยในเวลานี้จึงกลายเป็นเดิมพันคอ รั้งสำคัญที่อาจกำหนดอนาคตของประเทศในแนวชายแดนสถานการณ์ยังคงเต็มไปด้วยความหวาดระแวงเสียงปืนและการซ้อมรบถูกยิงได้เป็นระยะระยะทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ชายแดนต้องอพยพไปยังที่ปลอดภัยกว่าบางครอบครัวต้องทิ้งบ้านเรือนและที่ดินทำกินไว้เบื้องหลังเพื่อรักษาชีวิตความโกลาหลนี้ถูกสื่อทั้งในและต่างประเทศนำเสนออย่างต่อเนื่องกลายเป็นภาพสะเตือนใจที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกเข้าใจว่าสงครามไม่ได้เพียงทำลายโครงสร้างพื้นฐานหรือกองทัพแต่ยังพรากชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนบริสุทธิ์นับไม่ถ้วน รัฐบาลกัมพูชายังคง ดินหน้าประกาศชัยชนะทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง โดยอ้างว่าการสนับสนุนจากจีนทำให้พวกเขากลายเป็นประเทศที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมการปรากฏตัวของผู้นำกัมพูชาคู่กับเอกอัครราชทูตจีนในงานแถลงข่าวใหญ่กลายเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพที่ไม่อาจสั่นคลอนภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและทำให้ไทยตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลเพราะไม่เพียงแต่ต้องรับมือกับกัมพูชาแต่ยังต้องเผชิญกับภาพลักษณ์ที่อาจทำให้ประเทศอื่นมองว่าไทยอ่อนแอในเชิงการเมืองระหว่างประเทศในอีกด้านหนึ่งกลุ่มภาคประชาสังคมและองค์กรสิทธิมนุษยชนเริ่มออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศหันมาใช้สันติวิธีแทนการทำสงครามพวกเขาเตือนว่าหากสงครามเกิดขึ้นจริงไม่เพียงชีวิตผู้คนที่จะสูญเสียแต่ยังรวมถึงสิทธิมนุษยชนที่จะถูกละเมิดในพื้นที่ความขัดแย้งข้อเรียกร้องเหล่านี้แม้จะได้รับความสนใจจากสื่อแต่ก็ยังไม่สามารถสร้างแรงกดดันที่เพียงพอให้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายหยุดการเผชิญหน้าได้เพราะผลประโยชน์ด้านยุทธศาสตร์และอำนาจทางการเมืองยังคงเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนเกมนี้อย่างแท้จริงท้ายที่สุดนักข่าวต่างประเทศได้สรุปว่าสถานการณ์ไทยกัมพูชาในเวลานี้คือจุดเดือดใหม่ของเอเชียตะวันออกเอ ชียงใต้การสนับสนุนจากจีนทำให้ความขัดแย้งไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสองประเทศเล็กๆอีกต่อไปแต่กลายเป็นสนามประลองระหว่างมหาอำนาจโลกทุกสายตาจับจ้องว่าไทยจะเลือกทางเดินใดระหว่างยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของชาติหรือจะหาทางออกเชิงสันติที่อาจต้องแลกด้วยความอดทนและการเสียสละไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เขียนหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ที่โลกทั้งใบไม่มีวันลืมเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่
สื่อนอกตีข่าวใหญ่ทั่วโลก การเคลื่อนไหวล่าสุดของจีนได้สร้างแรงสั่นสะเทือน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างรุนแรง เมื่อมีรายงานชัดเจนว่าปักกิ่ง ได้ตัดสินใจส่งอาวุธหนักจำนวนมาก เพื่อสนับสนุนกัมพูชาการส่งมอบครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการขายอาวุธธรรมดาแต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงกลยุทธ์ที่มุ่งตรงไปยังไทย ประเทศเพื่อนบ้านที่มีประวัติความขัดแย้งกับกัมพูชามาอย่างยาวนาน ข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก พร้อมกับภาพและเอกสารยืนยัน ทำให้ผู้คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่านี่คือการจุดไฟสงครามครั้งใหม่ หรือไม่ขณะที่นักวิเคราะห์ต่างประเทศต่างพาดหัวตรงกันว่า จีนหนุนกัมพูชาเพื่อท้าทายไทย ซึ่งทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคนี้ร้อนแรงและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ภาพที่หลั่งไหลออกมาจากสื่อท้องถิ่นกัมพูชาและต่างประเทศ แสดงให้เห็นถึงเรือสินค้าขนาดใหญ่ที่เทียบท่าพร้อมขนอาวุธสมัยใหม่ หลากหลายประเภทลงสู่คลังแสง มีทั้งรถถังรุ่นล่าสุดเครื่องยิงจรวดพิสัยไกลระบบป้องกันภัยทางอากาศและโดรนลาดตระเวนติดอาวุธที่จีนพัฒนาขึ้น โดยเฉพาะการมาถึงของอาวุธเหล่านี้ทำให้กองทัพกัมพูชามีศักยภาพเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนักวิเคราะห์ทางทหารบางรายระบุว่า นี่คือการเปลี่ยนสมการทางทหารในภูมิภาค เพราะไม่เพียงแค่กัมพูชาจะมีอาวุธทันสมัยแต่ยังได้รับการฝึกอบรมการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการสนับสนุนเชิงกลยุทธ์จากจีน โดยตรงทำให้ไทยไม่สามารถมองข้ามภัยคุกคามนี้ได้อีกต่อไป นักการเมืองและนักวิชาการในไทย เริ่มออกมาแสดงความกังวลอย่างเปิดเผยหลายฝ่ายมองว่าการสนับสนุนทางทหารจากจีน ต่อกัมพูชาไม่ใช่เพียงความช่วยเหลือทั่วไป แต่เป็นการส่งข้อความเชิงกดดันต่อไทย โดยตรงประเทศไทย ในเวลานี้กำลังเผชิญกับความท้าทายภายในทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองและสังคมทำให้การรับมือกับแรง งกดันภายนอกยิ่งซับซ้อนขึ้นการเผชิญหน้าระหว่างไทย กับกัมพูชา อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความปั่นป่วน ทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหม่ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บางฝ่ายถึงกับระบุว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นบททดสอบสำคัญว่าประเทศไทย จะสามารถรักษาอธิปไตย และความมั่นคงของตนเองท่ามกลางแรงกดดันจากมหาอำนาจโลกได้หรือไม่ บรรยากาศในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชาเริ่มตึงเครียดมากขึ้น หลังจากข่าวดังกล่าว เผยแพร่ออกไปมีรายงานว่ากองกำลังไทยได้เพิ่มการลาดตระเวนและเสริมกำลังทหารในพื้นที่เสี่ยงทันทีขบวนรถถังและยานเกราะถูกส่งไปยัง จุดยุทธศาสตร์ขณะที่เครื่องบินรบของกองทัพอากาศไทย เริ่มเข้าสู่ภารกิจฝึกซ้อมฉุกเฉิน เพื่อแสดงศักยภาพนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงชี้ว่าการเคลื่อนไหวนี้เป็นสัญญาณว่าไทยไม่ได้นิ่งนอนใจ และพร้อมตอบสนองต่อทุกความเคลื่อนไหว จากกัมพูชาอย่างไรก็ตามความเสี่ยงของการปะทะโดยไม่ได้ตั้งใจยังคงสูงขึ้นทุกขณะ เพราะสถานการณ์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความหวาดระแวงระหว่างสองประเทศ ในขณะเดียวกันสื่อกัมพูชากลับนำเสนอข่าวนี้ในเชิงบวก โดยเน้นว่าการได้รับการสนับสนุนจากจีนเป็นก้าวสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่จะทำให้ประเทศ มีความมั่นคงและศักยภาพป้องกันตนเองมากขึ้น รายการโทรทัศน์ และหนังสือพิมพ์หลายฉบับในกัมพูชานำเสนอภาพทหารพร้อมอาวุธใหม่ ด้วยความภาคภูมิใจราวกับเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ทางการทูตและการทหารเสียงสะท้อนจากประชาชนกัมพูชาหลายคนยังแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในอนาคตและมองว่าการสนับสนุนจากจีนจะทำให้กัมพูชาก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในภูมิภาคขณะที่ไทยกลับถูกกดดันให้ต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนและท้าทายมากยิ่งขึ้น กองทัพไทยได้ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่กดดันนี้อย่างเร่งด่วน ด้วยการจัดตั้งกองบัญชาการเฉพาะกิจเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากชายแดนด้านตะวันออกมีการเรียกระดมพลเพิ่มขึ้นในหลายจังหวัดที่ติดกับกัมพูชา และเร่งจัดซื้อยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อเสริมความพร้อมขณะที่สื่อไทยรายงานข่าวต่อเนื่องทำให้สังคมเริ่มตื่นตัวและตระหนักว่านี่ไม่ใช่เพียงข่าวลือแต่เป็นความเป็นจริงที่กำลังใกล้เข้ามาเสียงเรียกร้องจากประชาชนดังขึ้นเรื่อยๆว่ารัฐบาลต้องแสดงความแข็งแกร่ง และดำเนินนโยบายเชิงรุกไม่ใช่เพียงตั้งรับเพราะหากปล่อยให้ใส ฐานการบานปลายไทยอาจเสียเปรียบทั้งในด้านการทหารและการทูตอย่างร้ายแรง ความเคลื่อนไหวของจีนในการสนับสนุนกัมพูชายังทำให้ประเทศอื่นๆในอาเซียนจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเวียดนามลาวและฟิลิปปินส์ที่ต่างก็มีประวัติความขัดแย้งหรือข้อพิพาทกับจีนการที่ปักกิ่งเลือกลงมือครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นกลยุทธ์ในการขยายอิทธิพลและสร้างพันธมิตรในภูมิภาค หากกัมพูชาสามารถยืนหยัดได้ด้วยการสนับสนุนของจีน ประเทศอื่นๆอาจรู้สึกถูกกดดันให้ต้องเลือกข้างระหว่างการอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีน หรือการหันไปพึ่งพามหาอำนาจตะวันตกเพื่อสร้างสมดุลทางการเมืองและความมั่นคง การประชุมฉุกเฉินของอาเซียนเริ่มถูกเรียกร้องจากหลายฝ่าย เนื่องจากความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชา อาจส่งผลกระทบต่อทั้งภูมิภาคนักการทูตบางคนเตือนว่า หากสถานการณ์นี้ไม่ได้รับการแก้ไขผ่านการเจรจาโดยเร็วอาเซียนอาจสูญเสียความเป็นเอกภาพที่พยายามสร้างมาตลอดหลายทศวรรษการประชุมดังกล่าวถูกคาดหวังว่าจะสามารถหาทางออกเชิงสันติแต่ก็มีความกังวลว่าจีนอาจกดดันประเทศสมาชิกบางประเทศ ให้ไม่กล้าต่อต้าน การกระทำของตนโดยตรงทำให้อนาคตของการแก้ไขปัญหาผ่านช่องทางอาเซียนยังเต อมไปด้วยความไม่แน่นอน สื่อในยุโรปและสหรัฐอเมริกาเริ่มนำเสนอข่าวนี้ ในเชิงเปรียบเทียบว่าสถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเดินตามรอยความขัดแย้งในยูเครนพาดหัวข่าวบางแห่งระบุว่ากัมพูชาคือยูเครนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเปรียบเทียบนี้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ เพราะทำให้ผู้คนตระหนักว่า หากสถานการณ์บานปลายจริงอาจมีการแทรกแซงจากมหาอำนาจภายนอกทั้งสหรัฐรัสเซียและแม้แต่สหภาพยุโรปความเสี่ยงนี้ทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นสมรภูมิใหม่ที่โลกกำลังจับตามองอย่างไม่กระพริบตา บรรยากาศในสัง คมไทยเต็มไปด้วยความวิตกกังวลขณะที่สื่อโซเชียลต่างๆกำลังถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนบางส่วนโจมตีรัฐบาลว่าละเลยสัญญาณเตือนมานานเกินไปในขณะที่บางฝ่ายกลับแสดงความเห็นใจเพราะเข้าใจว่าการเผชิญหน้ากับกัมพูชาที่มีจีนหนุนหลังไม่ใช่เรื่องง่ายเลยประชาชนจำนวนมากเริ่มกักตุนอาหารและของใช้จำเป็นเกรงว่าสถานการณ์อาจบานปลายจนกระทบชีวิตประจำวันขณะเดียวกันก็มีการรณรงค์ผ่านสื่อสังคมให้คนไทยรวมใจกันพร้อมยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินหากภัยสงครามมาถึงจริงๆ ผู้นำกองทัพไทยออกมาแถลงต่อสาธารณชนครั้งแรก หลังสถานการณ์ตึงเครียด โดยยืนยันว่าไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติทุกวิถีทางแต่ก็ยังคงเปิดช่องทางทางการทูตเพื่อหาทางออกอย่างสันติการแถลงครั้งนี้ถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ ทำให้ประชาชนบางส่วนรู้สึกอุ่นใจขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเพียงคำพูดที่ไม่มีการปฏิบัติจริงนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเตือนว่าหากไทยไม่เร่งเสริมศักยภาพกองทัพ ให้ทัดเทียมกับกัมพูชาที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนอาจเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์อย่างร้ายแรงในกรุงพนมเปญกัมพูชากลับเดินเกมรุกด้วยการจัดขบวนแสดงแสนยานุภาพทางทหารกลางเมืองมีการโชว์รถ ถังเครื่องยิงจรวดและโดรนติดอาวุธที่จีนส่งมอบให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจประชาชนกัมพูชาบางส่วนออกมาเชียร์และโบกธงชาติกันอย่างคึกคักสื่อของรัฐกัมพูชาถ่ายทอดสดพร้อมประกาศว่านี่คือหลักฐานแห่งมิตรภาพระหว่างจีนและกัมพูชาการแสดงพลังดังกล่าวไม่เพียงสร้างความมั่นใจแก่กองทัพกัมพูชาแต่ยังเป็นการส่งสารตรงไปยังไทยว่าพวกเขาพร้อมเผชิญหน้าเต็มที่หากเกิดความขัดแย้งจริง ในฝั่งไทยเมืองชายแดนหลายแห่งเริ่มตื่นตัวมีการซ้อมอพยพ ประชาชนและการฝึกซ้อมป้องกันภัยทางอากาศโรงเรียนบางแห่งประกาศหยุดเรียนชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยภาพบรรยากาศเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นกระแสไวรัลผู้คนจำนวนมากแสดงความห่วงใยและอธิษฐานให้ไม่เกิดสงครามจริงๆขณะที่บางส่วนกลับเรียกร้องให้รัฐบาลไทยต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่าจะยืนหยัดต่อสู้หรือเลือกใช้การทูตต่อไป เพราะความคลุมเครืออาจทำให้ประเทศเสียโอกาสและกลายเป็นฝ่ายถูกกดดันอย่างต่อเนื่อง สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นออกแถลงการแสดงความกังวลต่อสถานการณ์พร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้การเจรจาเพื่อ หลีกเลี่ยงความรุนแรงอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ชี้ว่าการแถลงเช่นนี้เป็นเพียงสัญญาณเบื้องต้นยังไม่แน่ชัดว่ามหาอำนาจเหล่านี้จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไทยจริงหรือไม่บางฝ่ายคาดการณ์ว่า หากจีนเดินหน้าสนับสนุนกัมพูชาอย่างเปิดเผยมากขึ้นสหรัฐอาจตัดสินใจส่งกำลังทหารหรือยุทโธปกรณ์เข้ามาในภูมิภาคเพื่อรักษาดุลอำนาจแต่หากเกิดเช่นนั้นจริงก็อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างจีนกับสหรัฐโดยตรงบนแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความตึงเครียดนี้ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจไทยค่าเงินบาทผันผวนตลาดหุ้นดิ่งลงนักละ เงินทุนต่างชาติเริ่มถอนทุนออกเนื่องจากกังวลความเสี่ยงความไม่แน่นอนทางการเมือง และการทหาร ทำให้ภาคธุรกิจชะลอการลงทุนขณะที่ประชาชนทั่วไปเริ่มประสบปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น เพราะการกักตุนสินค้าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ซบเซากลายเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันให้รัฐบาลไทยต้องเร่งหาทางออกเพราะไม่เพียงแค่การทหารที่ต้องระวังแต่ปากท้องของประชาชนก็เริ่มได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนแล้ว